เหมือนกันแท้
แถมนะครับอ้าวอ้าวอ้าวปล่อยเขาเรียกว่าชื่อหนึ่งแถมสองอ่ะครับดูว่าหน้าตา
ชื่นใจกับน้ำทิพย์หน้าคล้ายๆกันนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะสองแบบสองลาย อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะ อ่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มช้างตกงานนะคะ ก็จะมา ตรวจมาสำรวจนะคะ มีคุณหมอนะคะมา สำรวจนะคะว่าช้างที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีช้าง ตกงานกี่เชือกนะคะ มีเชือกไหนบ้าง แล้วเลขไมโครชิปตรงกับพิมพ์ที่ยื่นมาหรือเปล่า นะคะ นี้คุณหมอก็มาตรวจส่วนช้างเชือกไหนที่ตรวจแล้วนะคะ ก็กลับบ้านได้นะคะ แล้วก็ส่วนคนก็จะรอประชุมกันนะคะว่า เขาจะช่วยเหลือยังไงอะไรยังไงนะคะ นี่ก็เป็นทางหมอจาก จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาตรวจเองนะคะ นี่คือเอกสารนะคะ เรายื่นแล้วเราก็รอตรวจตามคิวนะคะ ส่วน พี่น้ำทิพย์นะคะ ก็ยังไม่ได้ตรวจนะคะ เพราะว่าเขาตรวจเป็นหมู่บ้านนะคะ เขาตรวจเป็น บ้านตาทิพย์บ้านนากลางบ้านหนองบัวนะคะ ส่วนพี่น้ำทิพย์นะคะ อ่า ขึ้นอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะคะ บ้านทาลานนะคะ ก็ต้องรอคิวนะคะ รอพร้อมตรวจกับน้องพลอยทองพี่ใบปอนะคะ น้องพลอยทองนะคะ แล้วก็พี่ชื่นใจก็มานะคะ โอ้ยน้ำทิพย์มาอยู่นี่เอง นี่ น้ำทิพย์มาอยู่กับน้องชื่นใจนะคะ แล้วก็น้องพลอยทอง โอ้โห เหมือนกันแท้ หน้าคล้ายๆกันดั้งแมบๆเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ ไอ้ก็โทรศัพท์อีกที
อ่ามาต่อช่องเราเลยครับ ช่องคุณสิงห์เสือสะดุดครับ
คุณอะไรนะครับ
สะดุดต่อ
นี่นี่คือกันเลยเห็นว่าสองตัวเนี้ยเหมือนกันเลย เอาเบิ้งว่ะ
นี่
คือตรงไหนเอาหันหน้าเจอกันมีการหางเงากัน
ดังแมบคือกัน
ดังแบบหนาน้อยๆแม่นเลื่อนอะไรดู
แปดเลยเหรอ ถอนหางขึ้นกันปะล่ะ
เอาเขาเลี้ยงดีเนาะ ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงดีสำใดมันก็สำบ่ตัวนี้บ่คัดสีสวีวัดจะเทียนเลยบ่ดำนี่
น้ำทิพย์พันนามาเบิง น้ำทิพย์พันนามาเบิง
ไม่ไม่ไม่ อ่าก็เลยสัวพ่อยว่าไร ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ นี่พี่เล็กตอนมาใหม่ แม่บอกมาดูหางใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไปดูมีแต่เหา พ่อฉีดยาขาเหาเหรอหางเงา
หน้าคล้ายๆกันนะคะ กับพี่ชื่นใจกับพี่น้ำทิพย์
นี่
นี่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ น้องพลอย
ชัดเจ๋วเลย มัวมาก เอาเน็ตเราก็พันเก้านะครับของครู
เอา
นี่ก็รอคิวตรวจอยู่นะคะ
เอา เจ๊ลำไยตัวตัวไหนตกงานนี่เจ๊ลำไยนี่
พลอยท่องเหรอวะ โอ้ยยังพลอยท่องคนละยังเกาะท่องเพชร
เอมี่ตกงานนะครับ
ท้องเพชรโอ้ยท้องเพชรก็ท่านถึงเกณฑ์
มันมัว
เออเออซื้อมาไหมตัว
เจ๊มาจากเหนือ
เหนือล้านสอง
ชัดแล้วอ่ะชัดแล้วชัดแล้วของผมนี่ชัดทั้งเสียงนะผมไม่เล็กชัดภาพแต่ว่าชัด
ดูน้องพลอยกับพ่อลือนะคะ
ผมมีของแถมนะครับอ้าวอ้าวอ้าวปล่อยเขาเรียกว่าชื่อหนึ่งแถมช้องอ่ะครับดูว่าหน้าตาโอ้ยบุญเลยพี่น้อง อย่าขยับอย่าขยับ
ยังไงก็มาดูที่ช่องเรานะครับ
ให้
ไปไม่ได้แล้ว
น้องไงได้อะไร
นี่นะคะ คุณหมอก็ตรวจอยู่นะคะ ก็เรียกตามชื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
หมุนอีกแล้วโอ้ โอ้ยตายแล้ว
โอ้
เออ เรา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 ข้าง
ดูนะคะน้ำทิพย์ไม่รู้จะไปไหน
ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะมาติดตามเรานะตรวจช้างคอยทองยัง
ใช่ครับ เดี๋ยว
ชื่นใจกับน้ำทิพย์หน้าคล้ายๆกันนะคะโอ้โห
เงินเดือนยูทูบออกประมาณที่ยี่สิบสองครับ
ไม่รู้รุ่นไหนดี
ยื่นยื่นเอกสาร
แล้วก็เวลาไลฟ์สดก็ให้ชัดด้วยนะครับ ใครมีหรือเคยใช้รุ่นไหนนะครับ ที่ว่าดี ก็
ไลฟ์สดแล้วสวย
แนะนำมาให้เราได้ได้นะครับ
ก็ดีเลยแต่ว่าความ
ดูครับดูดูแฝดครับช้างแฝดครับ
นะ
หน้าตาเหมือนกัน
สดแล้วภาพ
รอให้ชื่นโตกว่านี้นิดนึง
ไม่เหมือนกับ
นี่เหมือนกันเลยครับช้างสองเชือกนี้
ไอโฟน สิบเอ็ด
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการตรวจไมโครชิปนะคะว่าเลขไมโครชิปที่ฝังอยู่บนคอช้างนะคะ ตรงกับ ตัวรูปพรรณหรือเปล่านะคะ ช้างบางตัวก็ตรวจง่ายนะคะ ช้างบางตัวก็ตรวจยากนะคะ ก็จะถึงคิวพี่น้ำทิพย์พี่ใบปอแล้วก็พี่สงกรานต์แล้วนะคะ น้องพลอยทองตรวจไปแล้วนะคะเมื่อกี้ อันนี้แล้วก็คุณหมอก็จะมาไล่เลขนะคะไมโครชิปนะคะว่าตรงกับพิมพ์หรือเปล่า มีแต่ตัวอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะคะ พี่น้อง
ซีดี ศูนย์สามตัวหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง
นี่น้ำทิพย์มาแล้ว เสร็จแล้วกลับบ้านได้เร็ว อ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะคะ
น้ำทิพย์แล้วก็ลุงทิพย์เลย
น้ำทิพย์ตามด้วยลุงทิพย์นะจ๊ะ
นี่นะครับ
ทิพย์
ขออะไร
น้ำทิพย์
เดี๋ยวขอถ่ายกับ
หนึ่งหนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าสี่เก้าสาม
ตัวนี้ตัวนี้ความสามารถพิเศษอะไรคะ
แสดงก็ได้ทัวร์ก็ได้ครับ
แสดงกับแสดงโชว์แท็กซี่ด้วยไหมคะ
ค่ะ
แสดง
ได้หมดครับได้ทุกอย่างครับ
อ้าวเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอกลับบ้านพร้อมเพื่อนๆนะคะ พร้อมพี่สงพี่สงกรานต์แล้วก็พี่ใบปออยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวรอต่อต่อจากนี้ละ นี่ พี่สงกรานต์
ลุงซับแท็กซี่อย่างเดียวนะคะ
แล้วก็รอพี่ใบปอนะคะ
แท็กซี่อย่างเดียว
นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้น้องช้างเชือกไหนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ อ่า กลับบ้านนะคะ นู่นน้องทองเพชรมาแล้วนะคะ
โมโลแอะโมโลแอะไหน
สั่งยังจะเอิ้นซื้อยากแท้ <laughs> อ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว
แปดห้าสามห้าห้าหนึ่งเอ
เอาก็เด็
ทองเพชรนี่บ่ ตัวน้อยเอามา
น้องทองเพชร
มันดึงโคกเลย
ไปแล้วน้องทิพย์กลับบ้านไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ